คุณหม่ำจ๊กมกเผยลาออกชิงร้อยหลังคนไม่เห็นในรายการค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งซุปตาที่ถูกพูดถึงนะคะ ชื่อจริงเขาคือเพชรไทยวงคำเหลา หลายคนเองคงจะเห็นได้ว่า เขามักจะไปปรากฏผ่านทางรายการชิงร้อยชิงล้าน ทางช่อง Workpoint ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วเลยค่ะ บอลเชิญยิ้มกับแจ๊สชวนชื่นเข้ามาเสริมทัพ แต่ที่ขาดไปกับเป็นหัวหน้าแก๊งใหญ่อย่างหม่ำจ๊กมก กับเทปล่าสุดคนก็ถามว่าหายไปไหน ล่าสุดรายการซุปเปอร์หม่ำเทปล่าสุดที่มีแจ๊สเองมาเป็นแขกรับเชิญ แจ๊สก็ขอถามพี่หม่ำตรงๆเลยว่าไม่เห็นน้ำหม่ำในชิงร้อยเลยทำไมไม่ไปหม่ำยอมรับว่าทำตามากลัวโดนอำเลยถือโอกาสลาออกเลย แจ๊สก็จึงถามต่ออีกว่าลาออกเพราะทำตามันไม่น่าน้อยใจ ขนาดนั้นหรอกมั้งพี่เท่งพี่โหน่งเนี่ยเขาอำเล่น มันอำแน่เลยไม่ไปเลยดีกว่า หม่ำก็ยังย้ำอีกครั้ง แจ๊สก็เลยตอบสวนไปว่าแล้วผมก็ต้องไปแทนน้ำหม่ำนะ งานนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่านี่ก็เป็นเหตุผลที่ทางด้านของหม่ำเองออกมาเปิดเผยยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละค่ะ